เธอฉันไม่ได้เข้าโลกโซเชียลมานานพอสมควรนะ แล้วก็ฉันตกข่าวเรื่องประเด็นดราม่าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพัดลมเอ่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องกระโปรงกระเป๋าอะไรเยอะแยะมากมายเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับเรานะ แต่เราจะบอกว่าเราเป็นคนหนึ่งที่อยู่ประเทศเยอรมนีเนี่ยมาประมาณ 12-13 ปีแล้ว แต่เราเนี่ยใช้ชีวิตกับฝรั่งแค่ไม่กี่ปีเราก็เลิก เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันไม่เป็นตัวของตัวเอง แต่ละคนเนี่ยมันก็จะมีจุดมุ่งหมายการใช้ชีวิตไม่เหมือนกันนึกออกใช่ไหม เพราะว่าบางคนเนี่ยก็คือแบบอยู่ทนอยู่ได้ บางคนก็แบบฉันจะใช้ชีวิตแบบนี้เพื่อที่จะ เก็บเกี่ยวหรือว่าหางานทำอยู่โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเช่าใดๆ หรือบางคนรับไม่ได้ อย่างตัวดิฉันเองเนี่ยดิฉันก็เป็นคนหนึ่งที่เจอสามีที่แบบค่อนข้างจะขี้เหนียวมากถึงมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกินการอะไรใดๆต่างๆ คือมันไม่ตอบโจทย์เรา เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราไม่ทนดีกว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะมันไม่ใช่ทุกคนที่จะ ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายได้ บางอย่างเราอย่างเงี้ย ในช่วงแรกที่เราออกจากฝรั่งมาเนี่ย เราก็มองว่า กูจะไปยังไงต่อวะนั่นนี่อะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่เราก็บวกลบคูณหารว่าชีวิตเราจะมาหยุดอยู่กับเรื่องแบบนี้หรอวะ อยู่กับความไม่เป็นอิสระอย่างนี้หรอ อยู่กับความที่เราต้องโดน control ชีวิตว่ามึงต้องไปซ้ายมึงต้องไปขวานะอะไรอย่างเงี้ย คือซึ่งไม่ตอบโจทย์เราในการใช้ชีวิตในต่างประเทศ เราก็เลยเลือกที่จะมาใช้ชีวิตตัวคนเดียว ช่วงแรกๆบอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะยาก แต่พอเราอยู่ๆไปลองปรับเปลี่ยนชีวิตไปใช้ชีวิตไปใดๆมันก็อยู่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราไม่สามารถไปบอกให้ใครว่าถ้ามันไม่ดีมึงก็เลิกไปเลย หรืออุ๊ยทนอยู่ไปก่อนหรือใดๆ เพราะแต่ละคนต้องการใช้ชีวิตที่ไม่เหมือนกัน อย่างตัวเราเองเนี่ยเรายอมที่จะลำบากเดินออกมาใช้ชีวิตอยู่ตัวคนเดียว เพราะว่าเรามองว่าเรารักอิสระในการใช้ชีวิตโดยที่ไม่ต้องมีใครมา control ชีวิตเรา แต่ถ้าถามว่าเราอยากจะอยู่แบบโง่ๆ อยู่แบบใช้ชีวิตไปวันๆ อยู่แบบที่แบบ อนาคตกูอยู่ไหนไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะเลือกอยู่กับฝรั่ง เพราะว่าฝรั่งมีบ้าน ฝรั่งมีรถ เราไม่ต้องจ่ายค่าเช่าภาระหน้าที่เราไม่เยอะ เราอาจจะทนฟังมันบ่นหน่อยเวลามันเมา เราอาจจะทน อะไรที่แบบเราไม่ชอบ แต่ถามว่าถ้าใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายอยู่ไปวันๆอะไรอย่างเงี้ย สำหรับตัวเราเองนะเราอยู่ได้ แต่เราเลือกที่จะไม่อยู่ เราเลือกที่จะ เอาอิสระของตัวเองกลับคืนมา และทุกวันนี้เราออกมาอยู่ใช้ชีวิตอยู่ตัวคนเดียวโดยที่ ไม่มีใคร support ไม่มีใครเลี้ยงตัวเอง หากินเองใด ๆ มันอาจจะลำบากบ้างอะไรบ้าง แต่ว่า ก็สนุกชีวิตมันสนุก มันไม่ต้องมีใครมาบังคับว่ามึงต้องทำนู่นนี่นั่นนะ คือเราอยากตื่นตอนไหนเราก็ตื่น เรามีหน้าที่ไปทำงานเราก็ไป เราอยากกินอะไรเราก็กินกูอยากเมากลับบ้านเช้า มันก็เรื่องของกูประมาณนี้ อย่างที่บอกค่ะว่าการใช้ชีวิตในต่างประเทศเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลำบาก แต่ว่า ถ้าถามว่าอยู่ได้แล้วมันก็โอเค ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่คนด้วยว่าจะตัดสินใจอยู่แบบไหนอยู่กับสภาพแบบไหน ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งหรือเป็นคนไทยในเมืองไทยเองหรือว่าในต่างประเทศเนี่ยทุกครอบครัวทุกคนมันมีปัญหา แต่ปัญหาของแต่ละคนเนี่ยมันอาจจะแตกต่างกันออกไปเนาะไม่ว่าจะเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆปัญหาจุกจิกหรือปัญหาใหญ่ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องใช้สติในการใช้ชีวิตนะจ๊ะเราเป็นหนึ่งคนไทยในต่างประเทศที่เราเลือกอยู่ตัวคนเดียวโดยที่ไม่ต้องการให้ใครมาบังคับชีวิตฉันเลย ฉันอยากอยู่แบบนี้แล้วก็ฉันมีความสุขที่ใช้ชีวิตแบบนี้แล้วก็ถามว่าอยู่ได้ไหมอยู่ได้ค่ะ